บายวัดตัวตัดสูทหรือ Tailor Made จึงกลายเป็นจุดขายที่แต่ละประเทศนำมาเสนอให้แก่นักลงทุนนั่นเองค่ะ เริ่มแรกจะพาคุณผู้ชมไปดูที่สิงคโปร์นะคะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเป้าหมายของบริษัทข้ามชาติ และแรงงานทักษะระดับผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลก เนื่องจากเขามีการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการดำเนินธุรกิจ เช่นมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย และครอบคลุมทั่วพื้นที่ ความเท่าเทียมระหว่างนักลงทุนสิงคโปร์และนักลงทุนต่างชาติ รวมไปถึงความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงิน ที่ทำให้สิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้สิงคโปร์ให้ความสำคัญอย่างมากต่อการค้าระหว่างประเทศค่ะ ปัจจุบันมีความตกลงการค้าเสรีที่มีผลบังคับใช้แล้ว 26 ฉบับ โดยสิงคโปร์มีคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจสิงคโปร์หรือ EDB คอยทำหน้าที่ส่งเสริมนักธุรกิจต่างชาติ 3 ด้านหลักๆนะคะ ก็คือ 1. สนับสนุนด้านการเติบโตธุรกิจ เช่นกองทุนสนับสนุนสตาร์ทอัพ 2. สนับสนุนด้านพัฒนานวัตกรรมการวิจัย และความสามารถของธุรกิจ เช่นโครงการร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐสิงคโปร์เพื่ออำนวยความสะดวก และดึงดูดบริษัทด้านเทคโนโลยีระดับโลก ที่มีผลประกอบการเติบโตรวดเร็ว ให้เข้ามาจัดตั้งสำนักงานใหญ่ในสิงคโปร์ และ 3 คือการสนับสนุนด้านการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต เช่นกองทุน Resource Efficiency Grant for Energy เพื่อสนับสนุนโรงงานอุตสาหกรรมที่บริหารจัดการการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน นอกจากนี้นะคะ สิงคโปร์เขายังมีนโยบายด้านภาษีที่ส่งเสริมการลงทุน ทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีการนำเข้าส่งออก ส่วนกฎระเบียบการจัดตั้งบริษัทสำหรับนักลงทุนต่างชาติพบว่า นักลงทุนชาวสิงคโปร์และชาวต่างชาติได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมค่ะ ชาวต่างชาติถือหุ้นได้100%ในเกือบทุกสาขา นอกจากนโยบายส่งเสริมการลงทุนแล้วนะคะ สิงคโปร์ยังมีคลังสมองระดับชั้นนำในเอเชีย ในการสร้างแรงงานที่มีทักษะในระดับสูง รองรับการลงทุนจากต่างประเทศ จากการประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำของเอเชีย ประจำปี 2563 ยกให้ National University of Singapore รั้งตำแหน่งมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชีย ซึ่งเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน และในปีเดียวกันนี้นะคะ นันยาง Technological University มหาวิทยาลัยทางด้านเทคนิคที่มีชื่อเสียงด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีของสิงคโปร์ยังติดอันดับที่ 3 ด้วย ด้วยปัจจัยสนับสนุนต่างๆ บวกกับสิทธิประโยชน์แบบวัดตัวตัดสูททำให้สิงคโปร์กลายเป็นประเทศเป้าหมายของบริษัทข้ามชาติระดับโลกค่ะ อินโดนีเซียนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่เสนอสิทธิประโยชน์แบบวัดตัวตัดสูทให้แก่นักลงทุนต่างชาตินะคะ หลังจากเมื่อปลายปี 2563 เขาได้ผ่านกฎหมาย Omnibus หรือกฎหมายสารพัดเรื่อง ก็คือการตรากฎหมายฉบับเดียว ที่สามารถแก้ไขกฎหมายที่เป็นข้อจำกัดหลายๆ ฉบับทำให้รัฐบาลสามารถปรับสิทธิประโยชน์ให้เข้ากับบริษัทที่ต้องการตั้งโรงงานในอินโดนีเซียได้ หากมีเงินทุนเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมในท้องถิ่นได้อย่างมีนัยสำคัญ อินโดนีเซียเขาให้ความสำคัญกับการผลักดันการลงทุนค่ะ เนื่องจากกลไกการเติบโตของการบริโภคแบบดั้งเดิมชะลอตัวลงท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 นอกจากนี้นะคะ อินโดนีเซียได้ตั้งกระทรวงการลงทุนขึ้นใหม่ด้วย ซึ่งก็มีอำนาจในการออกกฎเพื่อส่งเสริมการลงทุน และเป็นการตอกย้ำความสะดวกในการทำธุรกิจหรือ Ease of Doing Business ขณะเดียวกันอินโดนีเซียก็เตรียมเปิดตัวระบบการซื้อขายคาร์บอน ที่จะช่วยให้นักลงทุนสามารถชดเชยการปล่อยคาร์บอนได้ ซึ่งมาตรการเหล่านี้นะคะทำขึ้นก็เพื่อช่วงชิงเงินลงทุนจากต่างประเทศนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งประเทศที่น่าจับตามองนะคะก็คือเวียดนามค่ะ เวียดนามมีศักยภาพดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติที่โดดเด่นนะคะ เพราะนอกจากความได้เปรียบด้านต้นทุนแรงงานกำลังซื้อในประเทศที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง นโยบายสนับสนุนจากภาครัฐก็มีความชัดเจนด้วย โดยนโยบายหลักที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ได้แก่การผ่อนคลายกฎระเบียบในการลงทุนของต่างชาติให้ทำได้สะดวก เท่าเทียม และสามารถแข่งขันกับธุรกิจท้องถิ่นได้ เช่นการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยรัฐวิสาหกิจ และกฎหมายว่าด้วยการลงทุน ซึ่งมีผลบังคับใช้ในปี 2564 การให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี และสิทธิประโยชน์เพื่อสนับสนุนการลงทุนที่ภาครัฐต้องการส่งเสริม เช่นการลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ การลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตด้านเทคโนโลยี และการเข้าร่วมความตกลงการค้าเสรีกับประเทศต่างๆจำนวน 15 ฉบับ นอกจากนี้แล้วนะคะ ปัจจัยที่ทำให้การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศของเวียดนามเพิ่มขึ้น เป็นผลมาจากสงครามการค้าระหว่างจีน สหรัฐ และจากการที่บริษัทต่างๆ ย้ายฐานการผลิตจากจีนมาอย่างเวียดนาม หนึ่งในบริษัทต่างชาติรายใหญ่ที่เข้ามาลงทุนในเวียดนามก็คือซัมซุง เขาเข้าไปขยายโรงงานในจังหวัดบักนิน ทางภาคเหนือของเวียดนามค่ะ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตสมาร์ทโฟนแบบจอพับ ซึ่งปัจจุบันผลิตได้ปีละ 17 ล้านเครื่องก็ให้เพิ่มขึ้นเป็นปีละ 25 ล้านเครื่อง ทั้งนี้สิทธิประโยชน์การลงทุนที่ซัมซุงได้รับจากเวียดนาม ก็คือการที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลในช่วง 4 ปีแรกของการดำเนินกิจการ จากนั้นจ่ายเพียง10%เป็นเวลา 27 ปี หรือคิดเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่บริษัทสัญชาติเวียดนามต้องจ่าย นอกจากนี้ซัมซุงก็ยังได้รับประโยชน์จากข้อตกลงการค้าเสรีเวียดนามเกาหลีใต้ ที่ระบุเอาไว้ว่าเกาหลีใต้จะลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากเวียดนาม 25 ในขณะที่เวียดนามก็จะลดอัตราภาษีนำเข้าจากเกาหลีใต้ลงร้อยละ 89 ข้อตกลงดังกล่าวนะคะมีผลให้ซัมซุงสามารถนำเข้าวัตถุดิบและส่งออกสินค้าได้ในราคาที่ถูกลงและส่งผลให้ต้นทุนการผลิต
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ EEC Focus ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ